มหาวิทยาลัยศิลปากรเปิดตัวหลักสูตรใหม่บริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาการจัดนันทนาการและเวลเนสค่ะ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ณัฐนา รีหรัตนลักษณ์ รองคณบดีฝ่ายจัดการศึกษาคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยศิลปากร เป็นประธานเปิดงานเปิดโลกธุรกิจกีฬาและเวลเนส ที่โรงแรมฮอลิเดย์อินวานานาวาหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธนกิจสังเฉย หัวหน้าสาขาการจัดการท่องเที่ยวคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยศิลปากร วิวเยาวภาบุรพลชัย ผู้ประกอบการเดอะเรเจนด์อารีนานางสาวพิรยาสกุลคง คลับเมเนเจอร์อารีนาหัวหิน นางสาววัชรินทร์คงทน เอช อาร์ Director ชีวาสม อินเตอร์เนชั่นแนล เฮลท์รีสอร์ท ครูแนะแนวและนักเรียนทุกจังหวัดในภูมิภาคภาคตะวันตกกว่า ห้าสิบ คนเข้าร่วม มีเวทีเสวนาและกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจ ภายในงานมีการเสวนาหัวข้อจากแรงบันดาลใจสู่มืออาชีพในธุรกิจกีฬานันทนาการและเวลเนส โดยผู้ประกอบการและผู้เชี่ยวชาญจากองค์กรชั้นนำ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ณัฐนา ลีหรัตนรักษ์ รองคณบดีฝ่ายจัดการศึกษาคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยศิลปากรกล่าวว่า หลักสูตรใหม่บริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการธุรกิจกีฬา นันทนาการและเวลเนส เป็นหลักสูตรนวัตกรรมด้านธุรกิจบริการแห่งอนาคต มุ่งพัฒนาบัณฑิตให้มีความรู้ทั้งด้านการบริหารจัดการ การกีฬา นันทนาการและเวลเนส คล้องกับทิศทางการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ในยุคเมกะเทรนด์สุขภาพ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาการจัดการธุรกิจกีฬานันทนาการและเวลเนส มีจุดเด่นในการบูรณาการสี่มิติของความรู้ได้แก่ หนึ่ง การบริหารธุรกิจยุคใหม่ สอง การจัดการกีฬาและนันทนาการ สาม การบริการในธุรกิจเวลเนส โดยเน้นการเรียนรู้แบบ learning by doing และสร้างบัณฑิตที่มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นผู้ประกอบการได้จริง รองรับความต้องการของอุตสาหกรรมสุขภาพ การกีฬา และการท่องเที่ยวเชิงเวลเนสที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ณัฐนากล่าวเพิ่มเติมว่า คณะวิทยาการจัดการของเรามุ่งเน้นในเรื่องของการจัดการ บ่มเพาะความรู้ให้กับนักศึกษาในเรื่องของเชิงธุรกิจ แต่ว่าธุรกิจในส่วนของที่คณะวิทยาการจัดการดำเนินการมายังขาดประเด็นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนันทนาการ กีฬา และเวลเนส ที่ยังไม่ได้แตะตรงจุดนี้ ปัจจุบันในส่วนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจทั้งในส่วนของประเทศไทยและการกีฬาตอนนี้คือ มีแต่คนสนใจรักสุขภาพเรื่องเวลเนสเป็นประเด็นที่มาแรงเช่นกัน เลยเป็นที่มาที่ทำให้คณะวิทยาการจัดการเล็งเห็นว่า เราควรที่จะเป็นองค์กรหนึ่งในการพัฒนาบุคลากรให้กับประเทศไทย ให้เขามีความรู้ในเรื่องของเชิงธุรกิจทั้งด้านการกีฬานันทนาการและเวลเนส นักศึกษาที่จบหลักสูตรนี้ไปแล้วเขาจะไปต่อยอดในอาชีพได้ เขาสามารถที่จะเป็นนักธุรกิจหรือจัดกิจกรรมนักธุรกิจที่มุ่งเน้นในเรื่องของการจัดการทางด้านธุรกิจเกี่ยวกับกีฬาได้ หรือการจัดอีเวนท์ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการแข่งขันกีฬาได้เช่นกัน รวมถึงแตะไปถึงเรื่องของธุรกิจในการรักษาสุขภาพ ดูแลสุขภาพ ธุรกิจทางด้านเวลเนสต่างๆค่ะ
ก็เป็นที่มานะคะคือเดิมเนี่ยของคณะวิทยาการจัดการเนี่ยเราก็มุ่งเน้นในเรื่องของเอ่อการจัดการนะคะบ่มเพาะความรู้ให้กับนักศึกษาในเรื่องของเชิงธุรกิจ แต่ว่าธุรกิจที่ในของในส่วนของที่คณะวิทยาการจัดการดำเนินการมาเนี่ยยังขาดประเด็นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนันทนาการนะคะกีฬาแล้วก็ wellness ค่ะที่ที่ยังไม่ได้แตะตรงจุดนี้ แล้วก็ปัจจุบันสภาพในส่วนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนะคะทั้งของในส่วนของประเทศไทยแล้วก็โลกเทรนด์นะคะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการกีฬานะคะตอนนี้เนี่ยคือมีแต่คนสนใจรักรักสุขภาพนะคะเรื่อง wellness ก็คือเป็นเป็นประเด็นที่มาแรงเช่นกันนะคะก็เป็นที่มาที่ทำให้คณะวิทยาการจัดการนะคะเล็งเห็นว่าเราควรที่จะเป็นองค์กรหนึ่งในการพัฒนาบุคลากรให้กับประเทศไทยนะคะที่มีความรู้ในเรื่องของเชิงธุรกิจนะคะทั้งด้านการกีฬานันทนาการและ wellness ค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธนกิจสังเฉย หัวหน้าสาขาการจัดการท่องเที่ยว คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยศิลปากรกล่าวว่า หลักสูตรนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของมหาวิทยาลัยกับภาคธุรกิจจริง โดยเฉพาะอารีนาหัวหิน ซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญในอุตสาหกรรมกีฬาและเวลเนสของประเทศ เพื่อผลิตบัณฑิตที่พร้อมทำงานจริงในโลกธุรกิจยุคใหม่ ที่เน้นคุณภาพชีวิตและการสร้างคุณค่าทางสังคมอย่างยั่งยืน หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรทางด้านบริหารธุรกิจ เพราะฉะนั้นวิชาแกนกลางของเราก็ยังคงความเป็นบริหารธุรกิจอยู่ ครอบคลุมสาขาวิชาหรือวิชาทางด้านธุรกิจทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงินและการตลาด เรื่องของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ รวมถึงเรื่องของทางด้าน เอ ไอ ด้วย ซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในยุคปัจจุบัน นอกจากนี้เรายังมีวิชาเลือกซึ่งเป็นวิชาเฉพาะทางให้นักเรียนนักศึกษาที่เขาสนใจทางด้านธุรกิจกีฬา เขาก็จะได้เลือกเรียน และก็จะมีทางด้านธุรกิจนันทนาการ ซึ่งปัจจุบันเรื่องของไลฟ์สไตล์ของการใช้ชีวิตของคนในยุคปัจจุบัน มันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น คนส่วนใหญ่ก็แสวงหาเรื่องของการพักผ่อน เรื่องของการประกอบกิจกรรมนันทนาการ เพราะฉะนั้นนักศึกษาที่สนใจทางด้านการออกแบบกิจกรรมนันทนาการ ในแหล่งท่องเที่ยวเองก็ดี การจัดงานคอนเสิร์ต หรือเรื่องของการออกแบบกิจกรรมสำหรับกลุ่มคนต่างๆ ผู้สูงอายุวัยรุ่น อันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มคือนักศึกษาที่สนใจทางด้านธุรกิจเวลเนส เขาก็จะเลือกเรียนทางด้านธุรกิจเวลเนส แต่ว่าก่อนที่เขาจะเลือกเรียนเราจะมีวิชาเฉพาะขึ้นมาก่อน ก็คือบูรณาการทั้งสามศาสตร์ทั้งสามสาขา จะเรียนร่วมกันก่อน เพื่อให้เห็นภาพรวมของความเป็นสุขภาพองค์รวม ก็จะมีวิชาทางด้านการจัดการกีฬา หลักการจัดการธุรกิจกีฬา หลักการจัดการธุรกิจทางด้านนันทนาการ และเรื่องของสุขภาพองค์รวม เราจะมีคล้ายๆวิชากึ่งๆวิทยาศาสตร์นิดๆ แต่ไม่ได้เป็นวิทยาศาสตร์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียวๆ แต่ว่าให้เห็นถึงเรื่องขององค์ความรู้ที่เป็นรากทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ
คือเนื่องจากว่าหลักสูตรเนี่ยนะครับเป็นหลักสูตรทางด้านบริหารธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยวิชาแกนกลางของเราก็ยังคงความเป็นบริหารธุรกิจอยู่นะครับครอบคลุม สาขาวิชาหรือว่าวิชาทางด้านธุรกิจทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการจัดการการเงินนะครับการตลาดนะครับเรื่องของการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับรวมถึงเรื่องของทางด้าน เอ ไอ ด้วยซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในยุคปัจจุบันนะครับนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีวิชาเลือกนะครับซึ่งเป็นวิชาที่ เขาเรียกว่าอะไรนะครับเป็นวิชาเฉพาะทางนะครับที่ให้นักเรียนเนี่ยนะครับให้นักศึกษานะที่เขาสนใจทางด้านธุรกิจกีฬานะครับเขาก็จะเลือกเรียนนะครับทางด้านธุรกิจกีฬาอันนี้ก็คือคล้ายๆว่าหนึ่งชุดวิชานะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกลุ่มสาระวิชานั่นเองนะครับแล้วก็จะมีทางด้านธุรกิจนันทนาการซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเรื่องของไลฟ์สไตล์ของการใช้ชีวิตของคนในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับคนเนี่ยก็แสวงหาเรื่องของการพักผ่อนเรื่องของการประกอบกิจกรรมนันทนาการเพราะนั้นนักศึกษาที่สนใจทางด้านการออกแบบกิจกรรมนันทนาการนะครับในแหล่งท่องเที่ยวเองก็ดีนะครับการจัดงาน คอนเสิร์ตนะครับหรือเรื่องของการ ออกแบบกิจกรรมสำหรับกลุ่มคนต่างๆผู้สูงอายุวัยรุ่นต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็กลุ่มนักศึกษาที่สนใจทางด้านธุรกิจ wellness นะครับเขาก็จะเลือกนะเลือกเรียนทางด้านธุรกิจ wellness แต่ว่าก่อนที่เขาจะเลือกเรียนเนี่ยเราจะมีวิชาเฉพาะขึ้นมาก่อนนะครับก็คือบูรณาการทั้งสามศาสตร์นะครับทั้งสามทั้งสามสาขาเนี่ยจะเรียนรวมกันก่อนเพื่อให้เห็นภาพรวมของความเป็น สุขภาพองค์รวมนะครับก็จะมีวิชาด้านการจัดการกีฬานะครับหลักการจัดการธุรกิจกีฬาหลักการจัดการธุรกิจทางด้านนันทนาการแล้วก็เรื่องของสุขภาพองค์รวมนะครับเราจะมีคล้ายๆวิชา กึ่งกึ่งวิทยาศาสตร์นิดๆแต่ไม่ได้เป็นวิทยาศาสตร์แบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพียวๆนะครับแต่ว่าให้เห็นถึงเรื่องขององค์ความรู้ที่เป็นรากทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าคนที่ทำบริหารธุรกิจเองเนี่ยก็จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องนี้แต่ว่าเขาไม่ได้จบออกไปเป็น นักวิทยาศาสตร์สุขภาพนะแต่ว่าเขาเป็นนักบริหารธุรกิจที่มีองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพเพราะนั้นสองส่วนนี้มันเบนเข้าหากันได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอขึ้นปีที่สามนะครับอย่างที่บอกไปว่า นักศึกษาเนี่ยก็จะเห็นตนเองแล้วว่าอยากไปทางด้านกีฬานะธุรกิจกีฬา การจัดการแข่งขันกีฬา การหาสปอนเซอร์นะครับการจัดการองค์กรในธุรกิจกีฬาก็เลือกเลยครับนะกลุ่มที่สนใจทางด้านธุรกิจนันทนาการนะครับ อยากจะออกแบบกิจกรรมนันทนาการในแหล่งท่องเที่ยวนะครับก็เลือกกลุ่มนี้เลยครับแล้วก็กลุ่มที่สามก็คือสนใจทางด้านธุรกิจสุขภาพนะครับกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เราพยายามที่จะดึงตัวนี้เข้ามานะครับเนื่องจากว่าเป็นเทรนด์ซึ่ง ศิลปากรก็ก็มีทางด้านธุรกิจทางด้านการจัดการกีฬาที่ท่านรองได้เรียนไปแต่ว่าอันนั้นน่ะจะไม่ได้เน้นทางด้านธุรกิจอันจะเป็นในเรื่องของทางด้าน education นะเรื่องการศึกษานะอาจจะออกมาเป็นนักวิทยาศาสตร์ การกีฬาหรือเป็น บุคลากรทางด้านการศึกษาแต่ของเราเนี่ยเราผลิตบัณฑิตเพื่อตอบโจทย์ คนทำงานในธุรกิจกีฬาเลยครับซึ่งเทรนด์ตอนนี้กำลังต้องการกลุ่มคนเหล่านี้
หลักสมาคมการจัดการกีฬาเนี่ยเรามีวิสัยทัศน์คือเราเป็นศูนย์กลางขององค์ความรู้ด้าน อุตสาหกรรมกีฬา ด้วยศาสตร์การจัดการกีฬาดังนั้นเวลาเราเป็นศูนย์กลางเรื่องนี้สิ่งสำคัญคือบุคลากรของสมาคมเป็นบุคลากรทางการศึกษาและภาคเอกชนนะคะเวลาเรามองถึง คอหัวใจสำคัญคือ หลักการประสบการณ์มันจะถึงสร้างองค์ความรู้ที่ยั่งยืนดังนั้นเวลาเราเป็นศูนย์กลางเราสามารถที่จะเอื้อบุคลากรทางการศึกษาของสมาคมเองมากับทางหน่วยงานหรือสถาบันการศึกษาอย่างมหาวิทยาลัยศิลปากรเองก็จะมาเป็นวิทยากรมาเป็นผู้สอนนะคะมาเป็นผู้พัฒนาหลักสูตรที่เกิดขึ้นวันนี้เราก็เกิดจากความร่วมมือจุดแข็งทั้งหมดนี้แหละมาช่วยกันในการมีร่วมคิดพัฒนาร่วมคิดหลักสูตรร่วมสร้างหลักสูตรและเราเชื่อว่าร่วมคิดร่วมทำและเราจะร่วมสำเร็จในเรื่องของการสร้างบุคลากรด้านกีฬาอย่างยั่งยืนค่ะ
ถือว่าเป็น โครงการที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่าอย่างทำให้เด็กและเยาวชนนะคะ อย่างโดยเฉพาะน้องที่อยู่ในช่วงกำลังจะ เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเนอะได้เหมือนกับแนะแนว แล้วก็ได้เหมือนได้เห็นนะคะว่า อย่างสถานประกอบการต่างๆเนี่ยเขาต้องการบุคลากรแบบไหนเขาทำงานกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มองว่าเป็นประโยชน์มากๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กและเยาวชนก็ต้องการแนวทางที่ถูกต้องที่เหมาะสมกับตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
จริงของชีวสมเองก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอะค่ะเพราะว่า คณะ คณะการจัดการธุรกิจเวลเนสแล้วก็การกีฬาใช่ไหมคะก็ตอบโจทย์ในแง่ของการบริหารการจัดการของธุรกิจเพราะว่าหลายๆครั้งเวลาที่เรารับมาเนี่ยมันไม่ตรงสายแต่นี่จะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทุกอย่างคือมันครอบคลุมแล้วมันก็ตรงกับเป้าหมายของการดำเนินธุรกิจเลย ค่ะก็อย่างอย่างที่ทำให้พอรับคนเข้ามาแล้วเนี่ยมันไม่ต้องที่จะต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องว่าความหมายของ wellness คืออะไร เพราะว่าเขามีพื้นฐานแล้ว เราสามารถที่จะไปต่อยอดแล้วก็รับเขาเข้าทำงานได้ทันที
ต่อยอดกับธุรกิจยังไง จริงๆต้องบอกว่าณวันที่ทางศิลปากรมาชวนทำนะคะ ทางผู้บริหารก็คือเห็นภาพตรงกันเลยว่าโอเคเลย มันใช่เลย เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องกลุ่มนี้จบออกมา รับรองได้ว่าอารีนาเปิดประตูต้อนรับแน่นอน ครบวงจรที่สุดนะคะ